กัน
เฮ้ยมันมีงูปะเนี่ย
คิดว่าน่าจะมี
อันนี้งูจริงปะ
น้องอาจจะหลบอยู่
ตัวแรกนะครับ
เยอะ
คือสองข้างทางนี่คือ เฮ้ยเอาจริง
เยอะให้กิน
ทำไมถึงแผ่แม่เบี้ยงงมากเลย
คิดว่าน่าจะมี
อันนี้งูจริงปะ
น้องอาจจะหลบอยู่
ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
ไลโน
อ๋องูพญานาคหรืองูนอนแรดครับงูเขียว
นี่อยู่ด้านบนใช่
เฮ้ยงูตัวนี้งู เฮ้ยงูตัวนี้จริงๆเท่นะมันเหมือนมันมีความเหมือนพญานาคอะ
อ๋ออันนี้คือจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงงูจริง
อ๋อเหรอ
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
อุ้ย เนาะ
บ่มีอีหยัง
น้องน่าจะชอบไต่ซอกหินนะครับ
บ่มีอีหยัง
มาพังทลาย ความเป็นงูของเฮาได้
อีคำแก้ว
พิษบอกว่ามี
จะไปดูตัวนี้ดีกว่า
แต่ว่า
White Lip Viper นะครับก็คืองูตัวเนี้ย
เขียวหางไหมท้องเหลือง
แต่ว่าน้องค่อนข้างตัวเล็กเลยอะ
อ๋อน้องอาจจะง่วงอยู่ตัวเล็กมากเลย
หาภาษาไทยตรงไหนอ๋ออยู่ข้างบนนี่เอง
งูเขียวพระอินทร์
มีภาษาไทยอยู่ข้างบนนะฮะ
นู่นอยู่ข้างบนนู้นนู่นเลยน้อง
งูเขียวพระอินทร์
อันนี้จะคุ้นเคยเพราะว่าจะเจอตามบ้านกันเยอะๆครับ
เออใช่แต่ว่างูที่นี่ทำไมมันค่อนข้างตัวเหมือนยังเป็นตัวยังไม่โตเต็มที่พิษอ่อนก็คือจะส่งผลกับคนที่แพ้
อื
อารมณ์คล้ายๆคนแพ้ผึ้งต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อื ม
แต่ไม่เป็นไร
ต่อมาครับ
อันนี้
งูเขียวบอน
งูเขียวบอนนะครับ โอ้นี่
ตาแป๋วเชียว
งูเขียวบอน
เขียวบอน
บอลดิเวย์
อะไรวะ Born to be Snake ก็เลย ชื่องูเขียวบอน
Born to be อันนี้ก็คืองูลายสอครับ
อ๋อลายต่อนี่อุ้ยตาแป๋วเชียว
ไหน
น่ารัก
นี่มันรูปปั้นปะเนี่ยเอาจริง
น่ารักมากไอสอนี่ย่อมาจากสอไข่เผือกหรือเปล่า
เฮ้ยเอาจริง
ไหนลองดูคือรูปปั้นว่าตัวจริง ลองดูดิมันหายใจปะ
มันคือของจริงนะครับเพื่อนๆตอนแรกผมนึกว่ามันคือรูปปั้นนะแต่เมื่อกี้ดูแล้วมันหายใจนะครับนี่คือของจริงเลยนะครับ งูลายสอ
มีตู้เนี่ยครับไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า
อันนี้งูต้องไฟนะครับอันนี้ก็ของจริงแต่ว่านอนอยู่นะฮะ งูที่เขาเรียกงูต้องไฟเพราะว่า สีมันจะเหมือนโดนไฟอ่ะ
นะครับ
ได้ยินบ่อยเลย
อ๋อเจอบ่อยนะ
ป้องทองเนาะป้องทองเป็นงูพิษหรือเปล่านะเป็นพิษอ่อน
พิษอ่อน
ลายจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคนชอบจำสับสนกับงูสามเหลี่ยมที่มีพิษอันตราย
อ่า
นี่
โอ้ตาดีมากเลยตาดีมากเลย
เฮ้ย นี่
อื
แสงมันสะท้อนนะ
ม
นี่นะครับป้องทอง
นึกว่าหลุดไปแล้ว
Western Hognose แต่ยังหาไม่เจอนะครับ
นู่นนู่นนู่น
นอนหลบอยู่หลัง
นอนหลบอยู่หลังมะพร้าว นี่ครับ
อันนี้คือมาดากัสการ์ hognose เฮ้ย
นี่น้องกำลังเลื้อยเลยน้องกำลังเลื้อยน้องกำลังเลื้อย
น้องตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่ดูต้อนรับคน
มาแล้วนี่น้องจะออกมาต้อนรับแล้ว สวัสดีจ้า
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
มาดากัส
ไอ้อ้วน คนหลายๆคนที่เลี้ยงงูเนี่ยก็ชอบเลี้ยง hognose นะเพราะว่าหน้าตาเนี่ย
อ๋อ
มองด้านข้างจมูกเขาจะเหมือนหมู
อ๋อ
คือจมูกเขาจะเชิด
แต่ดูห้องโน้นมีหลายพันธุ์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
มีหลายพันธุ์ครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อันนี้ดูใหญ่ไง
อันนี้คือมาดากัสการ์ ก็เลยตัวใหญ่
ใช่หน้าน้องจะเหมือนหมูไงก็จะแบบมีความน่ารักแต่ว่าเป็นงูมี พิษอ่อนนะ
นี่ว่าน้องเป็นหมูเหรอ
น้องหิวฮะหิว
น้องหิวนะครับ
ใช่
นี่มีฝั่งนี้ด้วย
โอ้โหจริงๆมันเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อน
เยอะเยอะ
คือสองข้างทางนี่คือแบบ คือ present งูได้ดีทำให้คนเดินไปแล้วก็ไม่เบียดกันด้วยแล้วก็มองเห็นได้ง่ายด้วยนะครับนะ
นี่งูที่เราคุ้นเคยกันงูทางมะพร้าว
งูทางมะพร้าวครับหรือที่คนในกลุ่มงูจะเรียกว่าพี่ห้าวนะครับ
นี่ทำไมถึงเป็นพี่ห้าว
ทำไมถึงเรียกพี่ห้าวก็คือพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือเป็นงูที่
อ่า
ไม่มีพิษ
โอ้
ไม่มีพิษสงอะไรเลยนะครับ
เอาไม่มีพิษเหรอ
ไม่มีแต่ว่าพฤติกรรมก็คือชอบขู่แล้วก็ชูคอ
อ๋อ
ชอบชูคอให้มีลักษณะเหมือน
เขาเรียกว่า
งูจงอางก็คือเวลาน้องเจองูเห่าหรือจงอางเนี่ยน้องก็จะสู้นะคนก็เลยเรียกพี่ห้าวคือสู้เขาไม่ได้แต่ก็แบบ
อืม โอ้เหรอ เขาเรียกสายบู๊สู้เต็มที่ทางมะพร้าวนี่น่าจะเกี่ยวกับเขาอยู่ในแถว
ใช่ ต่อไปก็คือ Japanese Rat Snake
แรดเน็ก
ตระกูลแรดนะครับ
เป็นยังไงตระกูลแรด
จริงๆจริงๆงู corn snake อย่างน้องฟินิกซ์กับเมอร์ลินก็จัดเป็นหนึ่งในแรดเหมือนกัน
โอ้ในหน้าตาคล้ายๆกัน
แต่ว่าอันนั้นเป็นงูของทางประเทศอเมริกาอันนี้งูญี่ปุ่นนะครับ
อืม อืม
น้องดูหิว งูสิงหางลายอันนี้ก็เป็นงูที่พบได้ตาม
อ๋อ งูสิงนี่ชื่อคุ้นมากสิง แต่พวกนี้เขามองไม่เห็นเราหรอกใช่ไหม
จริงๆเขาน่าจะมองเห็นเป็นเหมือนก้อนความร้อนสีแดงๆอะ
เหรอ แล้วก็ขยับขยับ
ใช่
ขยับขยับ
จริงๆงูสิงเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่ว่า
อืม
น่าจะติดพรบถ้าจำไม่ผิดคือคนเลี้ยงไม่ได้เป็นงูที่ต้องเฝ้าระวัง
เลี้ยงไม่ได้ อุ้ย ต้องเชี่ยวชาญขนาดไหนในเรื่องพรบครับ นะครับเนี่ยสีส้มๆนั่นนะครับก็คืองูกระปะนะ
ใช่นี่ก็คืองูกับปะนะครับ
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้
อันนี้น่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ป่ะน่าจะไว้วัด
โอ้ใช่ เออ
นี่น้องกำปะนะครับเป็นงูพิษไหนอ่านรายละเอียดนี่
อ๋อ ตัวสั้นจังเลยก็คือเป็นงูพิษ
โตเต็มที่ยาวแค่ไม่เกิน
ยาว 80 ตัวเล็กเนาะสีจะเป็นรูปลายสามเหลี่ยมอยู่สองข้างนะครับก็จะออกไข่ประมาณ
80 เซน
10-30 ฟองอยู่ทั้งประเทศไทยลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียและอินโดนีเซียด้วยนะครับผมนี่กำลังแลบลิ้นอยู่นี่เลย
นี่คืองูเห่าเผือกนะต่อไปนี้ทุกคนกำลังจะได้เจอกับ
อ่า
มองเคิลคอบรา
นี่ตัวนี้เป็นงูมีพิษนะครับ
ตื อ แน่นอน
ยาวได้1 ถึง 1.8 เมตรเลยลำตัวจะเป็นสีขาวหรือครีมหรือสีเหลืองนวลนะครับตาเป็นสีแดงนะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถออกไข่ได้
เฮ้ย
15-30 ฟองเลย
ออกได้ 15-30 ฟอง
ครับจะอยู่บริเวณทางตอนใต้
มีพิษร้ายแรงด้วย
เอเชียใต้พิษร้ายแรงพิษร้ายแรง
เจอในแถบเอเชียใต้นะครับบ้านเราจริงก็มีนะงูเห่าเผือก
ใช่ครับ เวลาเขาสู้เขาก็จะแผ่แม่เบี้ย
นี่ เห็นอึเลยรู้เลยว่าตัวนี้งูจริงแน่นอน
น้องจะแผ่แล้วน้องแผ่แล้ว
ถ้าได้แผ่แม่เบี้ยโชว์นี่จะเป็นบุญตามากเลย
น้องแผ่เบี้ยน้องแผ่เบี้ยน้องแผ่เบี้ยน้องน้องฟอแล้วโอ้ฟอ
จริงๆก็รู้จักคนที่เลี้ยงงูเห่าเผือกอยู่เหมือนกันนะ
โอ้เป็นยังไงบ้าง คือยังไงเขาเลี้ยง มันน่าสนใจทำไมเขาถึงมีความเลี้ยงแล้วมันมีเสน่ห์ทำให้มัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามเขาอีกทีนึง
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความมีพิษไง เพราะว่ามันคือคอบบ้าเนาะคอบบ้าซึ่งเป็นนี่เป็นงูเห่า
นี่คืองูพิษร้ายแรงนะครับถ้าไม่ชำนาญเนี่ยแล้วเจอตามธรรมชาติต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับ นี่คืองูเห่าทองพ่นพิษนะครับถัดจากงูเห่าเผือกเมื่อกี้นะครับงูเห่าทองพ่นพิษนะครับและไฮไลท์ก็คือ น้องกำลังแผ่แม่เบี้ยนั่นเองว้าว สวยมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมน้องแผ่แม่เบี้ยนะคือเขาจะฉกเราหรือเปล่าฮะ นี่ เป็นงูพิษอันตรายนะครับ โตได้ถึง 1.2 เมตรสามารถพ่นพิษได้ด้วยนะครับเป็นงูเห่าที่สามารถพ่นพิษได้ไกลถึง2เมตรโดยพิษนั้นเนี่ยจะมีผลทำลายศัตรูประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างสุนัขแมวหรือสัตว์นักล่าตัวอื่นนะครับโดยพิษเนี่ยจะกระเด็นเข้าสู่บริเวณดวงตาเนาะทำให้ศัตรูเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดทรมานนะครับแล้วก็หนีไปแล้วเขาเนี่ยก็จะปลอดภัยเนาะ เป็นกลไกทางธรรมชาติที่ค่อนข้างมหัศจรรย์ พ่นพิษได้นะครับนี่ ถัดจากงูเห่าทองพ่นพิษนะครับก็มาเป็นงูเห่าพ่นพิษแห่งสยามนะครับ นี่งูเห่าพ่นพิษแห่งสยาม นี่ โอ้ ลำตัวมีสีดำผสมสีขาวนะครับท้องขาวนะ ค่อนข้างชอบเลยอ่ะตัวเนี้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ เฮ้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  เฮ้ยเพื่อน
แต่ว่า
เมื่อกี้ดูไปแล้วเฮ้ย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 แผ่แม่เบี้ย
เฮ้ยแผ่เลยแผ่เลยจะสู้กับใบไม้
อยู่ๆแผ่แม่เบี้ย
จะสู้กับใบไม้ นี่หิวหิวแล้วจะกินหิน มีหินให้กินไหม
ทำไมถึงแผ่แม่เบี้ยงงมากเลย
เรามีหินให้กินไหม
อันนี้ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าทำไมอยู่ๆงูเห่าถึงแผ่แม่เบี้ยถ้าผมเท่าที่ผมคิดก็คือเหมือนกับเวลาเขาเจอศัตรูหรือเจอเหยื่อ นะครับนอกจากนี้มีเหตุผลอื่นไหมถ้าเพื่อนๆรู้ก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ตัวนี้สวยนะเอาจริง
ครับ
ท้องมันขาวอะ
แต่ตัวนั้นก็กำลังแผ่
ตัวนั้นแผ่นานมากแผ่แต่ตัวนี้เลื้อย
แต่ผมว่าระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ผมชอบตัวนี้กว่านะ
สีมันทองไง
มันดูแบบคำ
โอเค
เมื่อกี้มันเอาเหมือนเขี้ยวออกมา เหมือนพยายามจะกัด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮเลเลวกาเฮเลเลวกาซินิจาซินิจาบา ต้องร้องเพลงแบบอาหรับไงเวลาเรียกงูอ่ะ
เออ งงว่า
เฮดูเฮดูเฮดู
น้องคงจะงงว่าอีบ้าสองตัวข้างนอกมันทำอะไรกันโอเค
ลองกระโดดเฮ้ยมันสะดุ้งตามการกระโดด
แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างนะที่สามารถจับได้
มันจับความเคลื่อนไหว ตอนนี้คือที่เราทำคือเราให้คุณก๊อฟเขากระโดดอยู่ข้างนอกกัน <laughs> ข้างนอกตู้งูนะครับแล้วปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ก็คืองูเห่าทอง มันชะงักตามการเคลื่อนไหวของเรา
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเราไม่น่าเชื่อที่จะทำ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำอย่างนี้ต่อหน้างูได้
ถามว่าอายเด็กข้างนอกไหมก็คือ
ไม่อายครับ
ไม่มีความอายใดๆ
โอเค
น้องหันไป
ให้น้องมาผ่อนนะครับ เหมือนงูสีชนิดอื่นนะครับ
เป็นงูไม่มีพิษเนาะ
เป็นงูไม่มีพิษ
มุงมิงมากนะครับ
ไม่มีความดุร้ายนะครับ
ไม่สู้คนไม่สู้โดนเขา
พฤติกรรมของงูสายพันธุ์นี้นะครับ กับเส้นที่ลากมาถึงตาเขาเนี่ยเส้นที่ลากจากตาเขาเนี่ยจะเป็นเส้นหนา